สวัสดีครับ งานวันนี้ก็เป็นงาน V-Day นะครับ วัคซีนเพื่อคนไทยก็คือว่าเป็นงานที่ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันบริจาคคนละ 500 บาท ทั้งหมด 1 ล้านคนนะครับ เป็น 500 ล้านบาทจะนำซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำไปใช้ในการผลิตวัคซีนเพื่อมารักษาโควิดให้กับคนไทยทุกคนนะครับ
ให้ฟลุ๊คเชิญชวนสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ
ให้ฟลุ๊คเชิญชวนสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้หน่อยว่าต้องบริจาคยังไงช่องทางไหนบ้าง
อ๋อโอเคครับ ซึ่งทุกคนสามารถมาร่วมV-Day ของเราได้ด้วยการสแกน QR code นะครับ ก็คือว่า 1 คนสามารถสแกนได้ 1 ครั้ง แล้วบริจาคเงิน 500 บาท เข้าโครงการทันทีเลยครับ
โอเคให้พูดถึงกระแสพี่ชายหน่อย on air ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยติดตามแบบผลงานพี่ชาย MyBroMance ของเราที่แบบ on air ไปนะฮะ ก็จริงๆ ใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์ติชมมา หรือว่าเขียนรีวิว เขียนแฮชแท็กอะไรมาใน Twitter ก็ได้เดี๋ยวเราตามเข้าไปอ่านทุกคนเลย แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะเข้าไปแบบ แจ๊ะแจ๊ะจอแจ๊ะด้วยกันด้วยอะไรอย่างนี้ ครับผม
และอย่างอันนี้เป็นการกลับมาทำงานแบบ 5 ปีของเราที่ห่างหายจากเรื่องนี้มันค่อนข้างยากไหมตอนที่เรากลับมาถ่าย
ก็จริง ๆ แล้วการกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เพราะว่าสำหรับเราเองอ่ะเราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับการแสดงอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกระแส mainstream มากกว่า เพราะว่าก็มีไปเล่นละครเวทีกับพี่ก๊อฟธันวารินอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นละครเวทีที่ เป็นเกี่ยวกับ LGBT เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มีผลจริง ๆ มีผลงานการแสดงเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน mainstream แล้วพองั้นพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เลย จริงๆสำหรับเรามันไม่ได้ยากในการเป็นนักแสดงแต่ เรารู้สึกว่าจริง ๆ สิ่งที่มัน ยังไงดีล่ะ สิ่งที่มันยากสำหรับเราคือการกลับมายืนอยู่ในจุดที่เป็นเบื้องหน้าในยุคปัจจุบันนี้มากกว่า เพราะในยุคเราก่อนหน้านี้มันก็เป็นแบบไฮไฟเป็นแบบ <laughs> MSN อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งยุคนี้มันก็มีในเรื่องของแบบ Instagram หรือว่าในเรื่องของ Twitter มามีแฮชแท็กขึ้นมามีเทรนด์ขึ้นมาอะไรอะครับ ซึ่งเราก็อยากจะ interact กับทุกคนกับงานเหล่านี้ให้เป็นหมดอะไรเงี้ยมันก็เป็น challenge ของเราอย่างหนึ่งแต่ว่าเราก็พยายามทำให้มันทำมันออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้
และอย่างเรากลับมาร่วมงานกับน้องฟลุ๊คเล็กเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนเมื่อ 5 ปีก่อนกับตอนนี้โตขึ้นไหม
ก็จริงๆแล้วสนุกนะแบบการกลับมาทำงานฟลุกเล็กก็เหมือน ได้กลับมาทำงานเพื่อนเก่ามากกว่าแบบ มันมีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมก็มันเปลี่ยนไปมันโตขึ้นเรารู้สึกว่าน้องโตขึ้นมากเลย แต่ว่า ยังไงล่ะ เหมือนความสนิทกันอ่ะ มันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างนั้น แต่ว่าสิ่ง มันแอบพูดยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทั้งเหมือนแล้วมันก็แตกต่างไปในคราวๆเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสนุกมากค่ะได้ร่วมงานกับน้องน้องมีความเป็นมืออาชีพในการทำงานมากเลย ทั้งแบบการแสดงหรือว่าในเรื่องของแบบวิธีคิดต่างๆทัศนคติน้อง เป็นคนที่น่ารักขึ้นละกัน เออ ใคร
มีแต่คนชม
ไม่มีอะไรให้เผานะจริงๆ <laughs> จริงๆไม่จริงๆแล้วน้อง เราว่าน้องยังไงอะเรื่องเผาเหรอจริงๆในเกาะน้องมีแค่เรื่องไอ้นี่ชอบแย่งของกินเรามีแค่นั้นเลย คือ มันก็จะมีแบบของกินตรงกลางอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็แบบพอมันถูกวางเอาไว้แล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวมากินแล้วกันไปถ่ายเสร็จปุ๊บกลับมาก็จะ เอ๊ะไปไหนอะไรอย่างงี้มากกว่า ใช่ใช่ก็เป็นแบบเรื่องสนุกสนุกในกองอะไรอย่างงี้ โดนแกล้งจริงๆอะฟุกเป็นคนชอบแกล้งฮะไอ้ฟุกเล็กอะเป็นแบบ มันกวนประสาทกว่าที่เราคิดมาก <laughs> ถึงจะเห็นเป็นคนแบบนิ่มๆอย่างนั้นแต่มันก็กวนอยู่เหมือนกัน
เราโดนแกล้งเรื่องอะไร
ฮะ
น้องมันแกล้งเราเรื่องอะไรน้องคุณแกล้งเรื่องอะไร
จริง จริงๆก็มีเรื่องไอ้นี่นะไอ้ มันมีคลิปที่แบบนางอัดแกล้งเรา ใน story อะไรเงี้ยแบบจะเอาน้ำมากินแล้วแบบนางก็ขโมยไปเลยแบบเฮ้ยแล้วก็ยื่นกลับมาให้เราแค่ฝาเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยไอเด็กนี่มันแสบอ่ะ <laughs> มันโตขึ้นมันก็แสบขึ้นเว้ย
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยว่าตอนนี้เรามีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ฝากติดตามผลงานเรื่องพี่ชาย MyBromace ภาค2ด้วยครับ ตอนนี้กำลัง on air อยู่บน LINE TV ทุกวันพุธเวลา1 ทุ่มตรงครับ ยังไงก็ฝากติดตามได้เลยครับ